ไหม อุ้ย
ถ่ายมั่งดีกว่า ไม่ถ่าย อืม ฮายสวัสดีค่ะ พี่เจพี่แกดีค่ะ
เฮ้ย
หมายังเห่าอ่ะ
หมายังกลัวเลยอ่ะ หมายังกลัวเลยอ่ะ
หมาเห่า หมาเห่าแล้วมันเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติเขาบอกว่ามันเห่าเลยนะมันเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติไง นั่นแหละ
ขำพี่แจ๊ด เห็นหน้าแล้วอดขำไม่ได้
Happy Valentine's Day นะคะ
พอขึ้นไปอะไปกับรถนู่นอะสายสาม พี่มั่นใจพี่มั่นใจ มันมากเกิน
เห็นไหมอุตส่าห์อยู่พัทยา
อืม
โหแต่เสื้อดำปิดปีเลยอ่ะ ถ่ายไม่เห็นอะไร
หัวใจเป็นไงแล้วหลุด
ไม่เดี๋ยวน้องถ่ายต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยติด